สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้จะมาทำคอนเทนต์ใหม่นะคะของผู้ใหญ่บ้านเกาะแทสมาเนียนะคะ คือจะทำเกี่ยวกับอาอาชีพคนไทยในเกาะแทสมาเนียนะคะว่ามีอาชีพอะไรมั่งนะคะ วันนี้พิมก็ได้รับเกียรติอ่าจากพี่วินยูนะคะ พี่วินยูเป็นอาจารย์ที่นี่นานยังคะ
เอ่อตั้งแต่ห้าสิบห้าสิบสองห้าห้าสิบสองปีห้าสอง
ปีห้าสอง
ครับ
ก็สองพันเก้าป่ะ
ครับสองพันเก้าก็สิบสามปี
สองพันเก้าเนาะ เออสิบสามปี
อ่าจะสิบสามปี
แล้วพี่วินยูอ่ามาด้วยวีซ่าอะไรจบอะไรมาคะ
อ๋อตอน ตอนแรกเอ่อจบจบปริญญาเอกนะครับจบจากทางมหาลัยที่ ยู เอส University of Washington เอ่อที่ Seattle แล้วจบเสร็จอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยเผอิญเขารู้จักกับคนทางนี้แล้วก็มามา co co ทางนี้เขาก็ถามว่าเราสนใจหรือเปล่าเพราะตอนนั้นผมทำงานจบเสร็จผมทำงานอยู่ที่ University of Hawaii อ่าแล้วก็ก็เลยเลยมาสัมภาษณ์ที่นี่แล้วก็มาวีซ่าทำงานนะครับ
อ๋อ
วีซ่าทำงานตอนแรก
ค่ะหลังจากที่พี่วินยูบินมาแล้วก็มาทำที่นี่เขาก็
เนี่ย
offer ให้ใช่ไหมคะ
ครับก็ตอนแรกบินมาสัมภาษณ์แล้วก็ก็ offer เราก็ accept offer แล้วเราก็ทำวีซ่าทำงานแล้วก็บินมา
อ่า
อ่า
พี่พี่วินยูสอนเกี่ยวกับวิชาอะไรคะโทษนะคะพี่
เอ่อผมเรียนเอ่อผมสอนเกี่ยวกับเอ่อ department ที่นี่เขาเอ่อ school ที่นี่ ไอ ซี ที นะครับแต่เมืองไทยก็อาจจะเป็น computer science อ่าแต่ผม
อ๋อ
specialize ในพวก virtual reality augmented reality มันเป็นพวกอ่าเดี๋ยวพวกสามมิติอะไร
พวกอ๋อเกี่ยวพวกสามมิติพวกคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
เนี่ย ครับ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 
อ๋อแล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามีน้องคนไทยอ่าพี่ๆคนไทยที่อยู่เมืองไทยอยากจะมาที่นี่เราต้องทำยังไงแบบไหนบ้างคะพี่
เออก็ง่ายที่สุดนะครับก็คือไปที่ถ้าสมมติเป็นนักเรียนน้องๆที่จะมาอยากมาเรียนก็ไปที่อ่า university website นะฮะ U T A S ก็ U T A S dot edu dot au แล้วตรงนั้นเขาก็จะบอกเองว่ามีโปรแกรมอะไรสมัครยังไงพวกนี้ก็ทำออนไลน์หมดนะครับส่วนคนที่สนใจมาทำงานเนี่ยก็เข้าไปที่เว็บไซต์ได้ครับแล้วก็เข้าหาว่ามี opening หรือเปล่าอ่าบางทีเขาก็จะเขาก็จะ advertise career ที่เขากำลังหาอยู่ก็อย่างสมมุติ department ไหนทุก department ก็จะไปที่มหาลัยอ่าอ่า main main มหาลัยเว็บไซต์
ก็คือมหาลัยของเกาะทัสมาเนียก็คือมหาลัยยูทัสใช่ไหมคะพี่
อ่า ใช่ครับครับ
ค่ะแล้วแล้วพี่วินยูที่สอนเนี่ยส่วนมากเป็นอ่าเด็กนักเรียนต่างชาติที่มามีนักเรียนคนไทยที่มาเรียนที่นี่มั้งไหมคะพี่
อ่า มีครับแต่ว่านักเรียนต่างชาติเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอ่าคนไทยจะไม่ไม่มากนะครับปีนึงอาจจะสองคนสามคนนะครับปีแต่ว่าโรงเรียนอื่นเขาก็มีนะครับพูดถึงโรงเรียน ไอ ซี ที เนี่ยก็จะไม่เยอะมากแต่ว่าก็จะเน้นไปทาง จีนอินเดียอะไรเงี้ยเยอะแล้วก็อ่าคนคนที่นี่เอง
อืม
Aussie เองเขาก็เรียนอ่าที่ไอโปรแกรมนี้เหมือนกันพวกคอมพิวเตอร์พวกนี้ก็ส่วนใหญ่จบไปก็ทำพวกโปรแกรมเมอร์อะไรพวกนี้ครับโปรแกรมเมอร์เว็บไซต์
อืม
networking อะไรพวกนี้ก็พวกไอ
อ๋อ
ที job
อืมค่ะวันนี้อาจารย์วินยูพี่วินยูนะคะพามาเดินเอ่อ มหาลัยยูทัสของที่นี่นะคะพี่วินยูตอนนี้เราจะไปตรงไหน
อันนี้เราจะเดินไปที่ก่อสร้างนะครับที่กำลังสร้างตึกใหม่ที่มหาลัยกำลังสร้างอยู่ที่ติดกับตัวเมือง
ใช่ไหมคะอ่ะป่าพี่พาเดินเลยค่ะ อันนี้ที่ใหม่ตรงนี้อยู่อีวาเมหรือว่าอยู่ตรงมอเบคะพี่
อันนี้เราเป็น plan ที่มหาลัยย้ายนะครับย้ายมาจากโมเบรย้ายมานี่
อ๋อฮะ
ย้ายย้ายมาอินเวเมตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงก่อสร้างและคงภายในสองปีนี้คงเสร็จสมบูรณ์
ใช่ไหมคะค่ะเดี๋ยวตามไปดูกันเนาะ
นี่เขาสร้างสะพานก่อนนะครับเพราะฝั่งตรงนู้นยังสร้างตึกเป็นตึกวิจัยสร้างขึ้นมาใหม่
อ๋อฝั่งตรงข้ามจะเป็นตึกวิจัยใช่ไหมคะ
อ่าตึกวิจัยขึ้นมาใหญ่เลยสองสามสี่
อันนี้ในตัวเมืองลองเซสตันนะคะ
มีมีท่าเรือเผื่อมีคน
มีท่าเรือด้วยเหรอ
ท่าเรือเล็กๆนะพวกเรือเรือพาย
อ๋อ เรือพายเนาะ
อันนั้นก็ตัวเมืองนะครับฝั่งนู้นตัวเมืองของที่นี่ตัว main เมือง
ค่ะ
ก็คือมหาลัยใหม่เนี่ยจะย้ายมาอยู่ปนอยู่ในที่เดียวกับเมืองเลย
โอเคค่ะ
ทำให้ลอนเชสตันมันเมืองมันกระตุ้นขึ้นมาเพราะแต่ก่อนลอนเชสตันเคยเจริญเมื่อหกสิบเจ็ดสิบปีแล้ว
โอ้
พอตอนพอเมลเบิร์นเกิดขึ้นมาเราก็เลยเราก็เลยอยู่กับที่
อืม
แต่ตอนนี้เขาพยายามจะเอากลับมาใหม่เพราะว่าเป็นเมืองที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยกระทบต่อ
สิ่งแวดล้อมอืม
ภัยธรรมชาติแล้วก็โควิดอะไรหลายๆอย่างเมืองแล้วมีสนามบินในตัวพวกนี้เป็นข้อได้เปรียบของเมือง
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่หนาแน่นเกินไปเหมือนโฮบาร์ต
อืม
ก็ยังขยายไปอันนี้ตึกใหม่ที่กำลังสร้างอันนี้เป็นตึกที่แผนกวิจัยนะครับพวกเด็กที่ให้งานวิจัยทั้งหลายก็จะมาลงที่นี่นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ตึกยังสร้างอยู่คงประมาณสักสองปีแล้วเสร็จตอนนี้ก็จะมีพวกวิจัยการแพทย์วิจัยทางกสิกรกสิกรรม agriculture การสัตว์น้ำอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่ที่มหาลัยก็ชำนาญด้านนั้นคือคือตรงเนี้ยมันมาถึงก็คือจะเป็นตึกตึกนี้แหละ
อืม ตึกตรงนี้เนาะที่จะก่อสร้าง
เพราะนี่เขายังสร้างไม่เสร็จนะครับมันต้องวิเหลือไว้
<laughs> อันนี้เหลือไว้ที่ก่อสร้างต่อไปนะคะ
ข้ามข้ามตึกข้ามเราไม่เห็นตึกแล้วฝั่งนู้นก็ติด City Park ติดอะไรเงี้ยติด City Park ติด
เออ
city ทุกอย่างก็น่าจะครบวงจร
เนี่ยค่ะ เนี่ยด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นป้ายมหาลัยที่ที่พักของเด็กๆนะคะ เนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่
ขวามือตรงนี้นะคะ
พวกอุตสาหกรรมพวกเก็บเป็น
อ๋อ
warehouse ก็คือมันก็คล้ายๆกลายเป็นบิวแล้วก็บิวกันไปทั้งหมดเลยอยู่ในเป็นเป็น community ไปเลย
อืม อืมด้านหน้าที่เห็นก็จะเป็น museum พิพิธภัณฑ์ของลองเซตันเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ที่
ค่ะเนี่ยค่ะ ตอนเช้าก็จะมีคนมาเดินออกกำลังกายกันเนาะ
ใช่
อ่าฮะ
จริงๆนั่นแหละ heritage นะไอ้ตึกนั่นนะไอ้เสาจัวนะ
จวนนี่คืออะไรพี่
มันคือไอ้สถานีรถไฟเก่า
อ๋อ ไอ้ตรงนั้นนะใช่ไหมจั่วตรงนู้นน่ะเนาะ
ที่มี ถ้าไปดูมันจะมีรางรถไฟผ่านมันเป็นแต่ก่อนเมื่อหลายเป็นร้อยปีแล้วเนี่ยมันเป็นรางรถราง
อ๋อ เออเออเออรถรางรถไฟเออฮะของลองเซตันเนาะ
แต่ตอนนี้กลายเป็นออฟฟิศของของ college เพราะ
เออ
college ผมเนี่ยอยู่ในตึกตึกที่เขากำลังกำลังปรับปรุง
ค่ะ พี่วินยูมีพออะไรแนะนำได้ไหมคะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเราจะมาศึกษาเราจะมาเรียนที่นี่
อืม
เราต้องจบอะไรมาจากเมืองไทย หรือต้องแบบไหนคะพอให้คำแนะนำได้ไหมคะ
อืม ที่นี่ก็ถ้าเกิดว่ามีมีสามระดับเลยนะครับก็ปกติเหมือนเมืองไทยนะครับก็มาปริญญาตรีก็ได้เข้าปริญญาตรีหรือจะเข้าปริญญาโทหรือจะเข้าปริญญาเอกนะครับหรือว่าจะมาเรียน
อือหือ
high school ที่นี่ก็ได้นะครับก็บางคนก็ส่งมาเรียน high school ที่นี่แล้วก็มาอยู่โรงเรียนประจำที่นี่แล้วก็เลยเข้ามหาลัยที่นี่นะครับก็คือ
อืม อืม
อ่าคือจริงๆที่นี่มันก็คือเป็นระบบสมบูรณ์เหมือนที่เมืองไทยมีนะครับ
อือหือ
ก็คือว่าอย่างที่บอกไว้ก็คือไปที่เว็บไซต์ของมหาลัย
ของมหาลัยยูทัศน์เลยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่เขาก็จะมีรายละเอียดทั้งหมดนะครับ
อืมค่ะยังไงก็วันนี้พิมพ์ก็ต้องขอขอบคุณ
อืมใช่
พี่วินยูมากนะคะที่มาให้ข้อมูลนะคะแล้วก็มีเผื่อเป็นประโยชน์กับน้องๆหลายๆคนนะคะเผื่อที่ว่าอยากจะมาทำงานต่างประเทศแล้วก็เลยอยากจะมาโชว์ว่าเออวันนี้พิมพ์ก็เลยอยากจะมาอ่า
ใช่ใช่ อืม
พี่วินยูมาเป็นวิทยาทานในการที่ว่าคนไทยในเกาะทัสมาเนียนะคะเอ่อว่าทำงานอะไรกันบ้างนะคะเพราะว่าวันนี้พิมพ์ก็เลยมาเปิดคอนเทนต์โดยที่ว่าพี่วินยูเป็นอาจารย์มหาลัยยูทัสก็คือของเกาะมาทัสมาเนียเนาะพี่เนาะ
อืม
อ่าฮะเพราะยูทัสมันจะมีสองที่ใช่ไหมคะพี่
ครับจริงๆ ยู T A S เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นมหาลัยเดียวในในรัฐของเรา
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐของเราเนี่ยมันก็เลยจะมีสาม campus campus หนึ่งก็อยู่โฮบาร์ตเป็นเมืองหลวงอันนี้ campus ที่สองก็เป็นลอนเชสตันที่อยู่เมืองเหนือนะครับแล้วก็มีเหนือขึ้นไปอีกเป็นแคทเทิลโคสอยู่เบอร์นี่
อ่า อ๋ออยู่เบอร์นี่อ่าฮะค่ะ
อันนั้นก็จะอันนั้นก็จะเป็นอีกสาม campus ก็คือนักเรียน ที่เขาโตที่เนี่ยเขาก็จะมาเรียนไอ้มหาลัยที่มัน campus ที่มันใกล้เขา
อืมค่ะถ้าถ้าเกิดยังไงนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะมาเรียนที่นี่เอ่อแล้วก็อยากศึกษาหาข้อข้อมูลที่นี่นะคะ ก็เข้าไปที่ในอ่าเว็บไซต์ของมหาลัยใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่วิญญูจะให้ไว้นะคะ แล้วก็เว็บไซต์อะไรนะพี่เอ่อการหางานเหรอคะหรือว่าอะไรนะ
ครับ ในอยู่ในนั้นหมดแหละครับอ่าเขาที่เกี่ยวกับมหาลัยนะเกี่ยวกับการเรียนเกี่ยวกับเรื่องงานอะไรก็อยู่ในเว็บไซต์หมด
อยู่ในนั้นหมดเลยใช่ไหมคะ อ่าฮะ อยู่ในเว็บไซต์นั้นเลยนะคะ ค่ะยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาชมด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดชอบหรือผิดพลาดประการใดนะคะ พิมก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นคอนเทนต์แรก <laughs> ที่พิมพ์ทำเพราะว่ามีหลายคนที่เข้ามาถามพิมพ์เยอะมากค่ะว่า จะมาอยู่ที่ทัสมาเนียอยู่ที่ออสเตรเลีย
อืม
ต้องทำงานอะไรต้องจบอะไรมานะคะ พิมพ์ก็เลยอยากจะมาเผยแพร่ให้ทุกๆคนรู้กันนะคะ ว่าเออในเกาะทัสมาเนียของเราเนี่ย แต่ละคนทำอาชีพอะไรกันมั่งนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่วิญญูมากนะคะ
ได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ต่อไปชมคลิปต่อไปนะคะ ว่าพิมพ์จะไปสัมภาษณ์อาชีพอะไรกันอีกนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ